มาเอากันไปสมเด็จรุ่นดังนะครับมีน้อยมีไม่มากนะครับสำหรับคนมีวาสนาอยากจะเก็บไว้บูชานะครับสมเด็จนี่เป็นของดีนะครับในวันนี้ราคาถูกแต่วันข้างหน้านั้นราคาจะแพง นะครับสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพระพุทธจารย์โตดี ประกาศเอาอีกรถทะเบียนบใบไม้2ตัว บบ3074ราชบุรี รอออกกลับบ้าน2 ชั่วโมงแล้วเจ้าค่ะ รถติดเบรกมือ รบกวนค่ะหมายว่าไปขยับรถคันนี้ใช่ไหมรถทะเบียนบใบไม้2ตัว3074ราชบุรีนะครับรถท่านจอดขวางไว้แล้วขึ้นเบรกมือไว้ด้วยทางที่อยู่ข้างหลังเขาจะกลับบ้าน กลับไม่ได้นะครับ2 ชั่วโมงแล้วให้รีบไปหน่อยนึงเพราะมิฉะนั้นท่านไปอาจจะไม่เจอรถ เขาอาจจะยกรถท่านไปแอบไว้ที่ไหนช่วยสงเคราะห์กันหน่อย การสงเคราะห์กันให้ราบรื่นเนี่ยดวงชะตาชีวิตเราจะเอาสมเด็จอีก100รับไปก่อนนะสมเด็จ100สมเด็จเก้ามหามงคล ของวัดบางตะคอยเลขดีเป็นสีมงคล สมนาคุณให้กับผู้ที่ร่วมติดพระป่า77 จังหวัด100ได้1องค์หมดอดเป็นเจ้าของต่อไปมีประสบการณ์เล่าขานเราไม่มีเราก็จะบ่นว่าเสียใจ เอาอีก150 บาทติดได้นะครับเป็นกำลังศรัทธาต้นพระป่าสามัคคีนี้ก็เป็นต้นพระป่าสามัคคีบุญไม่มีใครเป็นเจ้าของทุกท่านเป็นเจ้าของร่วมกันอย่าลืมไปขอพรพรหมนะ ใครเป็น